สุดๆกูคือคนค้นคน
เรื่องเดียวกันปะ
กบนอกกะลา
เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เหมือนคนเนี้ยมาถ่ายซีรีส์แต่ไอเนี้ยมาถ่ายรายการ
รายการสัตว์โลก
ฝากด้วยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยังสิ
ดูตื่นไหมนะ
กลัวพี่แหละ
โอ้ย
ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็ต้องเฉยๆ
วันนี้ผมนอนมาเต็มที่เลย
ไม่
รอบที่แล้ว
ไม่ช็อตไม่แล้ว
รอบที่แล้วช็อตไปเยอะ
มาค่ะ
มันพอดีแบบพอดีแบบ
มาพักนี้ชอบ
ครับ
เรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องไหน
เรื่องไหน
ทองประกายแสด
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 บอกเราไม่มาเอางานไหม
กูเข้างานก่อนกูลืม
พักนี้ชอบ ทองประกายแสด
ทองประกายแสด
เป็นคนดีขึ้นมาซะงั้น
บทบาทเป็นไงบ้างพี่เจษเรื่อง
ชื่อมนตราครับมนตราเป็นนักดนตรีที่เล่นอยู่ในผับที่ทองดีก็คือคุณใบเฟิร์นไปทำงานข้างในแล้วก็คอยช่วยเหลือแล้วก็รักกันเรื่องนี้เป็นคนดีครับ
มันเป็นความอบอุ่น
ไม่ได้ถามเลยว่าเป็นคน
ไม่ได้
เราอย่าเพิ่งขัดเดี๋ยวขอเล่าก่อนเรื่องนี้เป็นคนดี
เป็นความอบอุ่นของทองดี
ใช่เป็นความอบอุ่นครับใช่ครับ
คุณเจตครับ
ครับ
หน้ามันครึ่งครึ่งแดด
เงาเหรอ
แดดเหรอแล้วเราต้องทำไงงี้
หรอ
เอียงซ้ายมา
เอียงซ้ายไม่ถึงหน้าเหรอ
เราคิดอะไรเราคิดอะไร
หนูคิดอะไรลูก หนูคิดอะไรคะ
พี่ก็คิดค่ะ
คิดอะไรคะ
แต่ละคนที่ฮือฮือเมื่อกี้ใช่เลย
ต่อจริงๆนี่คือร่วมงานกับใบเฟิร์นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะในเรื่องนี้คือค่อนข้างที่ผู้ชายเยอะแล้วมันจะต้องมีการเข้าบทเข้าพระเข้านาง
จริง ๆแล้วก็หลักๆก็เข้ากับใบเฟิร์นแหละเพราะว่าผู้ชายแต่ละคนก็คือจะค่อยๆเน่าตายไปทีละคนทีละคนใช่ครับ
หายไปทีละคน
เรื่องราวใช่ครับ
ทีละคน
ใช่ครับ
แต่เรื่องนี้มันต้องแบบเป็นอบอุ่นไหมครับแบบว่า
ใช่เป็น feel อบอุ่นใช่ครับเป็นนักดนตรีก็ใกล้ตัวประมาณนึงเพราะเล่นดนตรีได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ทางเราอยู่แล้ว
เราก็เป็นคนอบอุ่นด้วยใช่ไหม
ค่อนข้างไปทางร้อนๆหน่อยครับผม
ตื่นเต้นไหมล่ะกับโปรเจกต์นี้ที่แบบเอ้ยมาร่วมงานกับใบเฟิร์นด้วยแล้วก็อุ้ยอีกหลายคนเลย
ตื่นเต้นครับเพราะว่าสำหรับผมค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่หลายๆคนรู้ว่าเราเริ่มมาตั้งนานแล้วเราก็ยังไม่ได้ถ่ายสักทีเพราะว่ามันคิวมันยากจริงครับคิวมันยากจริงแล้วก็ทั้งบททุกอย่างก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ได้เลิก fitting แล้วครับ
เริ่มก้าวแล้ว
เริ่มก้าวแรกครับใช่ไม่รู้ถ่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวคงถ่ายแหละ
ฝากแฟนๆฝากแฟน
ก็ฝากทองประกายแสดด้วยนะครับผมทุกคนก็มาอย่างเต็มใจแล้วก็ตั้งใจใช่ครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนรอดูแล้วกันทุกคนก็จะเต็มที่นะครับผมยังไงก็ฝากทองประกายแสดด้วยครับ
ยืนยันว่าเป็นคนดี
ยืนยันว่าเป็นคนดี
เป็นคนดีแน่นอนครับในเรื่องเป็นคนดีในหมู่คนไม่ดีครับ
โอ้ 1 ใน 9
ฮะ พูดแล้วหันหนี
แรงมาก
พูดแล้วหันหนีด้วย
อ้าว อาพักนี้ คุณติดกีฬาฟุตบอล
ใช่ครับใช่ครับ
เตะบอลทุกวัน
ทุกวันเลยใช่มีเวลาว่างก็ไปตลอด
อาการมันเป็นยังไงบอกสิ
อาการมันคือเราอยากออกกำลังกายแต่เราขี้เกียจเราก็เลยใช้กีฬาในเป็นการเป็นตัวช่วย ในการออกกำลังกายครับผมใช่ไม่หรอกจริงๆเตะอยู่แล้วแต่ว่าหลังๆก็เริ่มแบบอยากได้ภาพบ้างก็เลยแบบให้คนมาถ่ายบ้างอะไรครับ
ถึงขั้นจ้างตากล้องไปถ่ายเลยเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงจัง
อันนี้เรื่องจริง
ทำไมจริงจังขนาดนั้นนะ
เราอยากได้ภาพบ้างไงเราก็เตะมาตลอดอยากให้คนแบบ
ก่อนหน้านี้เขาก็ภาพเป๊ะทุกรูปเลย
อยากให้คนแบบรู้ว่าแบบเราเตะบอลนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอได้ภาพแล้วจบเลยปะ
ไม่จบ
ก็ออก
จ้างมาเรื่อยๆเลยตอนนี้ จ้างมาทุกครั้งที่ไปเตะบอลเลย
ทุกแมตช์เลยเหรอ
เริ่มชินไงเริ่มชินแบบเอ้ยครั้งนี้ไปเตะต้องได้ภาพอะไรเงี้ยครับใช่ธรรมดาเมื่อก่อนไปไม่มีตากล้องเราก็จะแต่งตัวแบบบางทีโทรมๆหน่อย
อ๋อมีหน้า
มีคอนเทนต์นอกสนามไหมครับแบบว่าหลังเตะเสร็จอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เตะไม่ทัน
ไหนก็แบบว่า
ไม่ใช่
มีคอนเทนต์แล้วไง
กำลังคิดอยู่ว่าเอาตากล้องไปถ่ายตอนอาบน้ำเหรอวะ
ไม่ใช่แบบถอดเสื้อแบบเช็ดเหงื่ออะไร
อ๋อ
หลังออกกำลังเสร็จอะไรอย่างงี้
ได้บ้างได้บ้าง
ถ้าสื่อสารผิด
ก็ไม่ลงใช่กลัวคนนะหาว่าแบบตั้งใจเกิน ใช่ครับ
แต่พอแบบลงชุดผู้ชายในชุดบอลผู้ชายในชุดบอลไปเป็นยังไงบ้าง feedback จากแฟน
feedback จากแฟนๆเขาก็ชอบกันนะครับใช่จริงคือเขาถ้าใครรู้จักอะจะรู้ว่าเราแบบบ้าฟุตบอลอยู่แล้วใช่จริงๆก็ลงให้คนเห็นแหละใช่ครับ
พักนี้เปอร์เซ็นต์7 วันนี้เตะกี่แมตช์คะ
มีวันจันทร์ครับมีวันอังคารมีวันพุธครับ
เดี๋ยวนะ
มีวันอาทิตย์
สี่
บางทีก็มีพฤหัสบ้างครับ
เยอะอยู่นะ
5 วันทำงานไหมอะ
บางคน
ไม่ทำงานแล้วเตะบอลถ้าเตะบอลได้ตังค์เตะบอลดีกว่า
จริงๆบางคนเขาแบบอยาก turn ไปเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเจษมีความคิดไหมแบบเข้าสโมสร
สักสโมสรนึงอย่างนี้
เคยคิดครับ แต่ลองดูแล้วไม่ไหว
จริงเหรอ
สภาพร่างกายไม่น่าได้
เคยลอง
เคยคิดเฉยๆแต่ว่าพอไปลองเตะเอ้ยเอาสู้เขาไม่ได้นี่หว่าไม่เอาดีกว่า
แต่มันต้องมีผู้ชายมันต้องมีฝันแบบเฮ้ยต้องไป เตะกับสโมสรที่เราแบบ
ลิเวอร์พูลเลยเหรอ
ไปแบบนั้นเลย
ก่อนไหม
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
พี่ว่าเขาจะจ้างผมไหมอ่ะ เราเอาแบบใกล้ๆบ้านแบบท่าเรืออะไรเงี้ย
จริงๆเคยมีคิดแบบว่า fade งานนิดหน่อยแล้วก็ไปสานฝันตรงนี้ของตัวเองบ้างไหม
เป็นนักกีฬามืออาชีพ
มัน ไม่หรอกครับผมก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ความตั้งใจและความเคารพ กับนักกีฬาฟุตบอลเพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมหนักเท่าเขาเราไม่ได้ทุ่มเทหนักเท่าเขาเราคงไม่ได้เท่าเขาหรอกผมคิดอย่างนี้เราก็ทุ่มเทในงานของเรางานแสดงของเราเราเลยเป็นนักแสดงใช่ครับ
พอไปลงสนามจริงอะไรที่คิดว่าแบบสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะ
น่าจะเป็นข้อเข่าครับ ใช่เพราะว่าผมผ่าเข่ามา
คอลลาเจนหมด
ไม่ใช่
อันนี้เป็นสุดท้ายแล้ว จะขายสินค้าเหรอ มาแล้วเหรอ ก็จบแล้ว
มีด้วยเหรอ
จบแล้วเหรอ
ไม่ไทยอินเหรอ
เอาอีกหนึ่งสินค้ามาแล้วเหรอ
ผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
ไม่เห็นแจ้งเลย
ที่มันข่าวนำเข้าจากญี่ปุ่น
จริงๆเจดคือทำหลายอย่างมาแล้วนะ
อะไรวะ ครับ
เล่นกีฬามาแล้วร้องเพลงก็ทำอันนี้มาฟุตบอลอีก
ครับ
ทำไมดูเราอยากทำทุกอย่างเลยอ่ะ
จริงๆมันเป็น nature ผมอยู่แล้วเราก็ไม่ได้แบบเอ้ยพยายามทำให้มันมีคอนเทนต์อะไรเงี้ยคือเราทำอยู่แล้วแต่ว่า ไม่ได้ทำให้คนออกมาเห็นภาพว่าเราทำอะไรเงี้ยครับแต่พอแบบ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้คนแบบรู้ตัวตนเราจริงๆว่าแบบเอ้ยวันๆเราทำอะไรบ้างเล่นฟุตบอลเล่นดนตรีเล่นกีฬาฟิตเนสอะไรเงี้ยครับก็พยายามเอาออกมาให้หมดให้คนได้เห็น
อย่างนี้ใน7 วันแล้วคุณวิวเขาอยู่ตรงวันไหน
คุณวิวเขาก็อยู่ข้างสนามบ้าง
แสดงว่าไปตามไปด้วย
ตามบ้างบางครั้งครับบางครั้ง
ไกด์ท้าถ่ายรูปให้เราใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่ครับถ่ายเป็นวิดีโอตากล้องที่เราจ้างไปมันเป็นภาพนิ่งไง
อยากเห็นภาพ
เขาก็ถ่ายเป็นวิดีโอ
อิจฉาแล้วก็สีหน้า
อะไรวะ
อะไรวะ งง
แต่หลังๆเขาไม่ค่อยไปแล้วเขาบอกว่าไม่ค่อยยิง
ไม่ยิงประตู
ยิงประตูครับ ครับผม มีปืนไหมแถวนี้จะยิงพี่เลย
เวลาผู้หญิงไปอยู่เวลาวิวไปรอข้างสนามเรามีงอง
เขามีบ่นนะเพราะว่าด้วยความยุงมันเยอะนู่นนี่นั่น
ร้อนเลย
ไม่เราก็เอาที่เขาสบายใจหมายถึงว่าเราก็บอกเขาเลยว่าเราไม่ได้บอกว่าแบบเรา อยากจะให้มานะอะไรเงี้ยถ้ามาแล้วไม่ลำบากไม่เหนื่อยไม่ร้อนก็มาได้
แล้วนางจอยไหมล่ะ
นางก็จอยนางก็นั่งถ่ายคลิปอะไรเงี้ยจนนางไม่ถ่ายแล้วนางบอกว่าทีหลังซื้อขาตั้งกล้องให้ด้วยเพราะว่าจะยิงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เพราะว่าตั้งท่า
บางทีก็ไม่ยิงเลยอะไรเงี้ย
พอเข้าไปเราตั้งใจจะยิงเอาใจเขา
เราก็พยายามอย่างนั้นแต่เรายิงไม่ได้จริงๆ ใช่เรายิงไม่ได้จริงๆเขาก็เลยแบบเอาขาตั้งกล้องมาเหอะทีหลังอะแล้วเราไม่ต้องมาก็ได้
แล้วเวลาของเราสองคนจริงๆล่ะที่แบบว่าไปแบบจริง
ไอ้นั่นพูดเล่นคือเวลาที่ว่างก็มีครับผมเตะบอลตอนคืนเตะแบบ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบ ไม่กวนเวลาอะไรส่วนตัวเขาเยอะใช่ครับ
อย่างภาพล่าสุดที่แบบโชว์กล้ามโอ้โหพ่อคุณวิวเข้ามาเมนนะคะ
พ่อคุณวิวเข้ามาเมน
โอ้โหพ่อเขาบอกเขาเรียกว่าพ่อค่ะ
เม้นโอ้โหพ่อไม่ใช่พ่อเขาเข้ามาค่ะ
ผมจะเปิดมือถือนะว่าไอจีพ่อวิวอันไหน
ใช่ไง
แต่ฉันก็คิดว่า
พ่อวิวมา
ไม่แล้วเจ็ดสะดุ้งเลยนะ
เป็นไงบ้างเขาก็แบบว่าแสดงความเป็นแบบโอ้โห
เขาก็ support แหละใช่เขาก็แบบมาแซวๆเห็นเราแบบถ่ายรูปถอดเสื้อนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ ครับผม
โชว์เยอะ
ๆโชว์บ่อยๆ
ไฟลุกเลย
อันนี้คือ
ไม่บอกแทนแฟน
เขาไม่ได้ห่วงใช่ไหมที่เขามาเม้นอย่างนี้
ไม่ได้ห่วงครับใช่เขาเข้าใจว่ามันเป็นแบบ อะไรมันก็ต้องมีโชว์บ้างแหละไม่รู้ว่าจะเล่นไปแล้วจะใส่เสื้อกันหนาวอยู่บ้านก็ไม่ใช่ไง
แต่คุณเขาไม่ถึงขั้นต้องสแกนเนาะก่อนที่จะลง
ไม่
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คืออยากเล่นให้เยอะเพื่อจะได้ รู้ว่าสุขภาพเราดี
ใช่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 ถูกต้องที่สุด
โอเคครับ
โอเคครับ
โชว์ค่ะ insert
ขอบคุณครับ
โชว์ค่ะ
insert
โชว์อะไร
บ่อยๆค่ะ
โชว์บ่อยๆพูดแทนแฟน
ๆขอบคุณนะคะ
Welcome to Star Society.